ทุกคนครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศสุดฟินในตอนเช้าในวันที่ฝนตกของบ้านนอกต่างจังหวัดกันนะครับพี่ๆ ผมมั่นใจเลยว่าพี่ๆที่ทำงานที่กรุงเทพมหานคร พี่ๆที่อยู่ภาคกลาง
ถูกกระย่างไปข้างอื่นนะทุกห่าน
ได้ชมคลิปนี้แล้วจะเหนื่อยเป็นหายเป็นปิดเป็นทิ้งเลยครับ
แม่ ไก่อยู่พุ่น
เออพูดอะไรกันวะเนี่ย <laughs> แต่ก็ช่างมันเถอะครับพี่ๆ แต่ผมมั่นใจมากเลยว่าถ้าพี่ๆได้ชมคลิปนี้แล้ว พี่ๆจะฟินจนถึงใจกันเลยครับ เพราะบรรยากาศบ้านนอกเนี้ยมันฮีลจิตใจได้ดีจริงๆ
จะไปซ้าย
ถ้าพร้อมแล้ว let's go ครับ
สิมารีวิวบรรยากาศบ้านนอก ของเฮา วันบ้านนอกหน้าฝนมันเป็นแบบนี้เด้อพี่น้อง
เสียงคุณ ศัตรู เพื่อนไก่อยู่ตรงหน้า
มึงก็ เอานาไปข้างหลังเนี่ยเออเออ เออเออ มันอุ้มง่ายๆนะเว้ย เฮ็ดตัวยุ่งยากไหนมึงน่ะ
เอาละสิครับ ไอ้ข้าวเหนียวกำลังมองไปเห็นไก่ มันเห็นไก่แล้วครับทุกคนโอ้โห
อยู่เฉยๆ
และวินาทีต่อจากนี้คือมันจะดิ้นทุรนทุรายเพื่อไปกัดไก่
อยู่เฉยๆ เออใครเออเออไกลไกลไกล
ไก่ไก่
ไกลหลายแต่ว่า
ฮะ
โอ้ยนี่ขนาดยังเดินไม่ถึงทุ่งนานะครับพี่ๆบอกเลยว่าบรรยากาศยังฮีลใจได้ขนาดนี้ เสียงน้ำที่พี่ๆได้ยินตอนนี้นะครับผมไม่ได้ใส่ sound effect ใดๆนะครับเป็นเสียงน้ำจากกล้องจริงๆ เป็นเสียงไก่ที่ร้องจากธรรมชาติจริงๆ และนี่คือสภาพแวดล้อมบ้านนอกของเราครับ
ไปทุ่งนาครับผู้ใหญ่ โอ้เปียกไปแล้วครับผม อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งอย่าห้องอย่าห้อง
เอาห้องบังนาไว้ เธอ มันแนม แนมไกลเหรอเธอ
นี่ละ บอกเขาสิพามาเบิ่ง
หลังจากที่ย้อนกลับมาดูคลิปนะครับพี่ๆผมก็ถามตัวเองว่าผมอุ้มข้าวเหนียวออกมาด้วยทำไม ผมพาเขาออกมาด้วยทำไม ในเมื่อมันเป็นภาระขนาดเนี้ยมันวุ่นวายวุ่นวายซะเหลือเกินนะครับพี่ๆแล้วก็ดูทุลักทุเลกันทั้งคู่เลย และพี่ๆจะได้เห็นความทุลักทุเลต่อจากนี้อีกมากมายน่ะพูดยังไม่ทันได้ขาดคำเลยเอาละ ความไม่นิ่งของน้องข้าวเหนียวเนาะพี่ๆเนาะน้องเขาก็จะเดินไปเดินมาเดินมาแล้วก็เดินไปสร้างความวุ่นวายให้ตัวเขาเองอย่างนั้นแหละ
ฝน ตก
ฝนตกต้อง เอาแบบเนี้ยต้องใส่เบ็ดนะเป็นตอนเป็นเด็ก
ใช่แบบนี้ต้องใส่เบ็ด
ตอนเป็นเด็ก
เพราะว่าปกติอ่ะวุ่นวายสตอรี่อ่ะไม่ไม่เคยถ่ายหน้าฝนที่ทุ่งนาเลยเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะอย่างหน้าฝนปปีที่แล้วใช่ไหมเราอยู่ชลบุรีกันเราไปกับข้าวสารนะฮะและนี่คือค่าหน้าฝนปีแรกวีกล้องมันปิดนะ
แกและฉันก็ทะเลาะกับพี่สาวที่เป็นตากล้องของฉัน
เอาใหม่
<laughs> และเราก็ทุลักทุเลกันอยู่อย่างนี้สักพักใหญ่ๆกันเลย
มานี่ลูกลูกเสี่ยววิวทุ่งนาเสี่ยววิวทุ่งนามานี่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  ยังมานี่ยังมานี่เอออยู่ตรงนี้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  กล้อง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 อยู่ตรงนู้นกล้องอยู่ตรงนู้นเออ อย่านั่ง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 มันเปียกไกลไปไกลไปยับมาอีกยับมาอีก ยับมาอีกเออสีเบาได้ป่ะนี่ คือ สวัสดีครับคือวุ่นวายสตอรี่อ่ะเราไม่เคยถ่ายหน้าฝนเลยครับพี่ๆไม่เคยถ่ายหน้าฝนที่ทุ่งนาเลยอย่างหน้าฝนปีที่แล้วของเราใช่ไหมเราก็ไปถ่ายที่นู่นชลบุรีนะครับตอนนั้นมีแค่ข้าวสารนะตอนหน้าฝนปีที่แล้วเราจะอยู่ชลชลบุรีแต่ว่าปีนี้มันเป็นปีแรกที่เราต้องมาอยู่บ้านนอกใช่ไหมลูกก็ต้องเป็นหมาบ้านนอกใช่ปะเราก็เลยจะมา
โอ๊ยเอาล่ะทุกคนมานี่แหละผมจะเล่าให้ฟัง ผมเริ่มพูดไม่รู้เรื่องแล้ว ผมแค่อยากจะพาพี่ๆมาชมบรรยากาศสุดฮีลใจอย่างข้างหลังตรงนี้นะครับพี่ๆ
รีวิวใช้คำว่ารีวิวได้ไหมนี่คือบรรยากาศโดยรอบ
มันสวยมาก พี่ๆลองคิดตามผมนะครับว่าตอนนี้มันมีเสียงสายฝนสายลมปะทะกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
หน้าฝนที่พี่ๆอาจจะไม่เคยเห็นอาจจะดูจากช่องข้าวเจ้ามาแหละแต่ว่าเนี่ยคือของเราจริงๆที่เป็นของวุ่นวายสตอรี่นะครับพี่
ถ้าพี่ๆได้มานั่งทำงานตรงนี้ได้มาอยู่ด้วยกันกับผมตรงนี้
ไปไปมึงไปมึงไป
พี่ๆจะรู้สึกเลยว่ามันชิลมากๆเลยครับ
ไป
โอ้ดูมันฉี่
ใจจริงๆก็อยากสิปล่อยให้มันมาแลนเด้แบบว่าปล่อยให้มันลงมาแลนน้ำฝนน้ำทงน้ำทาน้ำยังน้ำยังจังสิล่ะ
แล้วคือบ่ปล่อย
เพิ่นปล่อยไก่เด้ ที่ถามซื้ออยู่ถามเมื่อกี้ไก่ประมาณสิบตัวที่ถามซื้อเลยว่าพ่อใหญ่ไก่ตัวละจักบาท สิเหมาจ่ายให้มันกัดเทียเดียว <laughs> เพิ่นกับปล่อยเพิ่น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 กับบ่ผิดหยังดอกว่าเพิ่นปล่อยไก่แม่นบ่เพิ่นปล่อยไก่ไก่เพิ่นก็ย่างไก่เพิ่นบ่กัดหมาแม่นบ่แต่หมาเฮากัดไก่
เออ
<laughs> มึงน่ะผิดมึงเลยบ่ได้ย่างนำเขา
ดูนาทีต่อจากนี้นะครับพี่ๆดูข้าวเหนียว
มึงบ่รู้จักใส่ชีวิต ประชาชนไก่โลก โอ้ยอย่าเดินลงไปกูจะมาเอาล่ม
เขาเพิ่น
โอ้ยนี่แหละความปึกของบักข้าวเหนียวพี่ๆเดินไม่ดูตาม้าตาเรือเนี่ยมันเดินกลิ้งไปกลิ้งมาเดินวนซ้ายแล้วก็วนขวาอย่างเงี้ยพี่ๆนี่แหละความดื้อของบักข้าวเหนียว
อย่าเดินลงไปจะมาเอาล่ม ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่ โอ้ มันเป็นหมางูได้ปะกันนี่นะ เดินให้มันเหมือนหมาหน่อยลูกเดินให้มันเหมือนหมา น่าสิปล่อยแลนได้เนาะ
อืม
ขนเข้าปากกูเบิด ขันเบื้องแล้วพี่น้อง ขันปล่อยนี่แกตะเลิดได้นี่ ไปใส่ ไปใส่ ไปใส่ก่อนไซบีเรียนน่ะมันมีข้อเสียพี่ๆอย่างที่หลายๆคนคงรู้แล้วคือเวลาปล่อยออกมาเขาจะวิ่งแบบเตลิดหมาพันธุ์นี้มันบ่มีหูถ้าผมปล่อยไปแล้วอ่ะเขาก็จะวิ่งไปเลยแล้วเขาก็จะหาทางกลับบ้านไม่เจอเหมือนข้าวเจ้าตอนเด็กๆอ่ะพี่ๆที่มันวิ่งออกไปแล้วมันแล้วมันหายไปเลยอ่ะแล้วแบงก์ก็ไปเจอในคูน้ำวันที่ฝนตกมันก็เลยทำให้ข้าวเจ้าอ่ะเขาฝังใจกับวันที่ฝนตกวันที่ฟ้าร้อง ซุมือนี่บักเขาเจ้ามันย่านย่านกับฝ่าห้องพอหน่อยๆมันเคยหลงมันเคยเสียบักเขาเจ้าบักเขาเจ้าจำจำเฮี้ยนได้แต่ว่าพ่อใหญ่มานี่มีเดอะแก๊งนี่บักเขาเจ้ามันมันมันปึกมันแล่นไปกัดไก่เขาเจ้าเลยบ่ได้ปล่อยอีกบัดที่นี่
สำหรับ อีพี
ไป
นี้เราขออวดบรรยากาศธรรมชาติ
ไปเดิน
ไป
ชิลๆฮิวหัวใจแบบนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับพี่ๆ
เดิน
เราสัญญาว่า
เดินอย่างนี้แหละ
อี พี หน้าเราจะนำความน่ารักและความดื้อมึนของบักปึกน้อยนะฮะ
บ่ได้ว่าสิคิดว่าเสี่ยวมึงมาปล่อย
น้องข้าวเหนียวมาให้พี่ๆได้รับชมอีกแน่นอน
เอามึงมาอุ้ม
สำหรับวันนี้
เออเดินเดินเดิน
สวัสดีครับ